เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมในเกม PUBG Mobile Metro Royale นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็จะมาลองใช้ปืนที่สุ่มเปิดได้ นั่นก็คือปืนเวกเตอร์นะครับ ปืนเวกเตอร์ One Eye Cobra ซึ่งผมก็ได้แต่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อานุภาพอาจจะไม่เน้นนะครับ เน้นที่ไปที่ความเร็วในการยิงแล้วก็ความนิ่งนะครับ กระสุนก็จะใช้แบบฟ้า คือยิงไกลๆก็ เป้าก็แบบไม่ส่ายไงความนิ่งมันแบบสูงมาก ความเร็วในการยิงก็ถือว่าจัดว่าแจ่มนะครับ กระสุนนี่ก็ใช้กระสุนฟ้ากับกระสุนส้มนะครับ เอ้ยกับกระสุนเขียว โอเค ไปเลยครับ เริ่มหาห้องกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมทำภารกิจประจำสัปดาห์ด้วยนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือกำจัดศัตรู 20 คนเพื่อเปิดกล่องนั่นเองนะครับ เปิดกล่องก็จะสุ่มชุดเกราะ ตอนนี้ก็ได้แค่หมวกวันไอคอปบ้านะ ขาดเสื้อเกราะอยู่อีก จะได้มาลองรีวิวเซตวันไอคอปบ้ากันนะครับ นี่ครับ อานุภาพอาจจะไม่แรงนะครับ แต่ว่าความแม่นยำสูง ความเร็วในการยิงก็ถือว่าสูงนะครับ ใส่แมกกาซีนแบบพิเศษบรรจุได้สูงสุด 39 นัดนะครับ มาดูที่ทักษะก็เน้นไปที่ความแข็งแรงแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญระยะใกล้นะครับ มาแล้วครับ อดใจรอนิดนึง มาแล้วครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เกิดที่ไหนเอ่ย โอเคครับ ข้างหน้าน่าจะมีคนนะ พูดตรงๆก็คือ มีคนอยู่ข้างหน้าคนหนึ่งนะครับ เราก็ต้องไปเก็บเขา เตรียมตัวครับ เตรียมตัววิ่งชาร์จเลย เอาปืนเวกเตอร์นี่แหละไปเก็บ มันก็คือปืนคิดนั่นเองนะครับ ปืนคิดใน Point Blank ไปวิ่ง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 ไปครับวิ่งวิ่งวิ่งรัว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  นั่นไง ก้มก่อน ก้มก่อน เปิดหีบ เปิดหีบครับ มีคนกำลังยิงบอทอยู่ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เก็บ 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 ดวงดีมากครับ ดวงดีมาก ได้ของเด็ด2อันเลยอะ รีบครับ รีบหน่อย รีบหน่อย โอเค ตรงนี้เราเลี่ยงดีกว่า ไปครับ ไป ไปดีกว่า เราเดินอ้อมครับ อ้อม อ้อมอย่างเดียว อ้อมอย่างเดียว แล้วรีบกลับ ไปครับ ตรงนี้ยัง คนมันไปตรงป้อมน้ำนี่ไง โอ้โห เครื่องปล่อยสัญญาณ ได้ของม่วงมา4อันครับ เอ้ย 3อันแล้วครับ อย่างดีอะครับ แป๊บเดียวนี่ก็เราได้ครึ่งแสนแล้วนะ 50,000 กว่าละ ไปเลยครับ วิ่งเร็ว ไม่ได้ชุดมาครบก็ต้องใส่ สเกลเลตันนะครับ จะได้วิ่งไวๆ ไปเปิดกล่องนี้ กล่องผมอัพเปิดไว้แค่เลเวล4นะครับ มันก็ไม่ถึงกับไวมากช้ามาก เพอกำลังพอดีพอดีนะ โอเค ไป เปลี่ยนมุมกล้องดู นี่ ถ้าแบบนี้ก็เล่นยาก เล่นยากเหมือนกันนะ ไปครับ ไปครับ เปิดกล่องนี้มา ได้อะไร ปืนลูกโม่ชมพู สร้อยคอรูปหัวใจครับ กระโดด ไปต่อ วิ่ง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  วิ่งเร็ว เฮ้ย คน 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 กระโดด กระโดด กระโดดเหรอ กระโดดเหรอ นี่แน่ จะกระโดดใช่ไหม ตายด้วยกระสุนธรรมดา ตรงนี้เขาคงค้นหมดแล้วแหละ ไม่เหลือร่องรอยให้เราค้นครับ เสียงเท้า เสียงเท้า ไอคนนั้นมันน่าจะหนีแน่เลย รอมันโผล่มา รอมันโผล่มา โอ้โห ตกใจ ที่แท้บอทนั่นเองครับ เผลอใช้กระสุนฟ้ายิงบอท ไม่น่าเลยเรา เวลาผ่านไป5นาทีแล้วครับ เราก็ต้องรีบครับ วิ่งไปถึงเส้นชัยให้เร็วที่สุด ไปครับ รีบจัดการให้เร็ว เก็บมาครับ เก็บมา ของพวกนี้มันขายได้ครับ วิ่งเร็ว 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 เร็ว จะ100,000แล้ว เปลี่ยนลูกก่อน รัวๆครับ รัวๆ เป็นไง ร้องเลย เปิดครับ ได้อะไร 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 ช่องมันเต็มแล้วดิ มา เก็บมา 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 เก็บมาให้หมด โอ้ 2กล่องนี้ยังไม่ได้เปิด คงมีแต่คนไปล่าบอสกันหมดครับ ได้นาฬิกากระติกน้ำก็ไม่เลว ไปครับ เฮ้ย ชิ้นส่วนเทคโนโลยี โอ้โห โชคดีจริงๆ แต่ว่าอย่าตายก่อนละกัน ถ้าตายก็ยังได้ 68,000 นะ ไปครับ รีบวิ่ง เหลือเวลาอีก 22 นาที ทางสะดวก วิ่งเลยครับ วิ่งเลย เฮ้ย เสียงปืน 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 รีบผ่านไปตรงนี้ให้เร็วที่สุดครับ ของเราค่อนข้างโอเคนะ ไม่อยากเสี่ยง ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากเสี่ยงครับ ไปไปไปวิ่ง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  เขากำลังปะทะกันอยู่ มีคนแอบมองตรงนี้ไหม ไม่มี ไปครับ วิ่งยาวๆ วิ่งยาวๆ เลี้ยวซ้าย วิ่งไปตรงไปข้างหน้า แล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็ตรงยาวๆครับ ชะเง้อมองข้างหลัง ตอนนี้บรรยากาศเงียบมาก ไปครับไป ใกล้ถึงแล้วเส้นชัย หรือว่าไปทางด้านบนเลยก็ได้นะ ตรงนี้มีคนเปิดหีบแล้ว อีกประมาณ 350 เมตรครับ ตรงนี้ไม่มีบอท มีคนผ่านตรงนี้แล้วก็เก็บบอทไปเรียบร้อย เปลี่ยนกระสุนมาก่อน เผื่อเราต้องปะทะเขา นี่มันจะเงียบเกินไปแล้วนะ กระโดดหน้าต่าง หน้าต่าง กระโดด โอเค บอสจะเกิดในอีก5วิครับ เกิดตรงข้างล่าง ไปครับไปวิ่ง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  ยังมีการระแวงอยู่ครับ โอเค ไปที่ซากเครื่องบินดูสิ เผื่อมีอะไรให้เก็บ เฮ้ย เรียบร้อย ไอ้นั่นนั่นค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 น โอ้โห ตายเลย แม่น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  แม่นจริงเลยอ่ะ นั่นแน่ ขอบคุณมากครับสำหรับของ กระเป๋า ไม่มี เฮ้ย ยังไม่เปิด เปิดซะเลย เก็บมาให้หมดครับ เปิดอีกอันนึง มองรอบๆ มองรอบๆ ไปครับไป ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย นี่เราฆ่าคนไป2คนแล้วนะ ไปลองที่ power station จัดการบอท เพื่อทำเควสกำจัดศัตรู 20 คนนะครับ กระโดด กระโดด โอเค ตรงไปเลี้ยวซ้าย ก่อนอื่นสำรวจบ้านหลังนี้ก่อน ทางโล่งสะดวกมาก เข้าไปค้นบ้านหลังนี้ก่อนครับ เงียบเชียบไม่มีอะไร เอาละ เหลืออีก300เมตรครับ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีก 16.55 นะครับ ของก็น่าจะได้ราวๆ 150,000 เขาสำรวจหมดแล้วครับ เราลองไปเปิดกล่องอันนั้นดูกัน อ๋อ เปิดหมดแล้วนี่หว่า มีใครซ่อนอยู่แถวนี้ไหม ไม่มีครับ ไม่มีก็ไป let's go กลับกันเลยดีกว่า กลับกันเลยดีกว่า โอ้ 170,000ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม สวัสดีครับ